สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องมนุษย์ของเราจะพามา ชมอาหารหลากหลายนะคะ อันนี้เป็นปลาแซลมอนค่ะ อันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ ถาดนี้เป็นปูค่ะ กุ้งตัวใหญ่ๆแบบจุกๆเลยนะคะ อันนี้เป็นไข่ปลาหมึกค่ะ อันนี้เป็นยำแซลมอนนะคะ ทีเด็ดสองอย่างรวมกันเป็น130นะคะที่ขาย อันนี้เป็นกุ้งค่ะ อันนี้เป็นหอยนางรมนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นกุ้งดองซีอิ๊วนะคะ ทางนี้เป็น
ไม่ดูดูเฉย
แซลมอนดองซีอิ๊วค่ะ
อย่างนี้กล่องเท่าไหร่คะเนี่ย แซลมอน120ค่ะ อันนี้มันเป็นแบบไหน อันนี้กุ้งดองอันนี้ปูดองอันนี้ปูยำ
นะลงสวย
ค่ะ ร้านต่อมาก็จะเป็นร้านขายขนมนะคะ ก็จะมีไส้ ถั่วฟักนะคะ ต่อไปก็เป็นไส้งาดำค่ะ
จะเอาไหนลูกไข่เค็มใช่ไหม เลยถ่ายเลย ตามสบายเลย ใช่ค่ะลูกไข่ตัวไข่เค็มค่ะลูก อ๋อถั่วฟักอยู่นี่ลูก กำลังจัดหน้าร้านอยู่ กำลังจัดหน้าร้าน โอเคลูกขอบคุณค่ะ
ไอ้สีฟ้าๆนี่เป็นไส้อะไรคะ
ฟักค่ะ
สีฟ้านี่คือไส้ฟักนะคะ ต่อไปก็จะเป็นร้านขายขนมหวานนะคะ อันนี้คือไข่ อันนี้เป็นไข่สังขยานะคะ ขายกระปุกละ20 บาทนะคะ ถ้าเป็นชุดอย่างนี้25 บาทค่ะ แล้วมะม่วงข้าวเหนียวขายไงคะ
50 บาทครับผม
อันนี้50 บาทค่ะ
ครับผม
อันนี้เป็นครึ่งโลใช่ไหมคะ
ครึ่งโลครับผม
ครึ่งโลเท่าไหร่คะ
70 บาทจ้า
ครึ่งโล70 บาทก็จะมี ข้าวเหนียวให้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงสุกค่ะ จะพาดูข้าวเหนียวสามสีนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้เป็นใบเตยนะคะ อันนี้เป็น
อันชันครับ
อัญชันค่ะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวมูนธรรมดานะคะ
รสดั้งเดิม
อันนี้ดั้งเดิม อันนี้เป็นไข่
อยากไข่
เป็นสังขยาไข่นะคะ น่าทานมากเลยนะคะ ออกจากตรงประตูอิมพีเรียลด้านข้างมานะคะ ก็จะเจอเป็นร้านแรกเลยค่ะ ก็จะทำเป็นชุดๆแบบนี้นะคะ